จากห้องเรียนสี่เหลี่ยมที่เต็มไปด้วยกระดาษและชอล์ก สู่พื้นที่แห่งการเรียนรู้จริงที่เด็กๆ ได้สัมผัส ได้ลงมือทำ ได้เติบโตไปพร้อมกับความสุขและความรู้ที่แท้จริง ครูไทยวันนี้ไม่ใช่แค่ผู้สอน แต่เป็นผู้นำทาง ผู้นำที่พาเด็กๆเข้าใจชีวิตจากประสบการณ์ตรง เราไม่ได้สอนแค่ให้เขารู้ แต่สอนให้เขาคิดและลงมือทำเป็น ในทุกบทเรียนคือก้าวเล็กๆ ที่นำไปสู่อนาคตที่ยิ่งใหญ่ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่เกิดขึ้นเพราะครูทุกคนร่วมใจกัน ปฏิวัติการศึกษา เพื่อสร้างเด็กไทยที่พร้อมด้วยความรู้ ฉลาดคิด และลงมือทำอย่างมั่นใจ ครูไทย ร่วมใจปฏิวัติการศึกษา สร้างเด็กฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ สำนักงานเลขาธิการ คุรุสภา